ครับสาธุครับ ท่านบุญธิดา สิริโภไคยผู้เดินมรรคในพระอนาคามีในส่วนของปฐมฌานครับเชิญครับอาการทางจิตท่านเป็นยังไงบ้างสาธุ
น้อมกราบขอโอกาสท่านอาจารย์เจ้าค่ะ น้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะอาการทางจิต
สาธุ
ของข้าพเจ้าค่ะ รอบของเมื่อเช้าเจ้าค่ะก็ มีพอเริ่มนั่งก็มีอาการ ขององค์นิวรณ์ห้าเจ้าค่ะก็จะเป็นองค์ฟุ้งในกามฉันทานิวรณ์ค่ะ พยาบาทนิวรณ์ค่ะแล้วก็มีถีนมิทธานิวรณ์ด้วยค่ะ ก็เจริญมรรควิธีดับผัสสะหนึ่งองค์ธรรม องค์เดียวค่ะก็ใช้อัญเชิญ วิธีการเหมือนที่ท่านอาจารย์แนะนำก็คือให้กำหนด แล้วก็ปล่อยเขาค่ะพอกำหนดแล้วก็ ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติเจ้าค่ะ ก็ดับผัสสะอยู่แป๊บหนึ่งไม่นานเขาก็เกิดความ โล่งโปร่งขึ้นมาค่ะ ทีนี้ก็อาการโล่งโปร่งเขาก็สงบลงไปค่ะ แล้วก็ข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธี สี่องค์ธรรมต่อเนื่องค่ะจนองค์นิวรณ์ห้าที่มีอยู่ค่ะก็สงบลงไปเช่นเดียวกันเจ้าค่ะ ก็แล้วก็เกิด สภาวะธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์ เกิดองค์วิตกวิจารเจ้าค่ะก็จะ สำรวมอินทรีย์ ไว้ที่ปลายจมูกแล้วก็ปล่อยให้ผู้เดินมรรคดำเนินการค่ะก็กระทำต่อเนื่องอยู่แบบนี้ค่ะ ก็จะมีความเพลินเข้ามาซ่องเสพบ้างเพราะว่าไม่ได้ไปจ้องไม่ได้ไปตามดูเขาก็จะปล่อยสภาวะ ปล่อยแล้ว ก็สำรวมกลับเข้ามา พอ กระทำให้เป็นธรรมชาติแบบนี้แล้วค่ะ ก็ อาการขององค์วิตกวิจารเจ้าค่ะ ก็ เบาบางลงแล้วก็ค่อยๆสงบลงไปแต่ว่าก็ใช้เวลา ประมาณ10-15 นาทีได้ค่ะ ข้าพเจ้าก็สำรวมอินทรีย์ ไว้ที่ปลายจมูกแล้วก็ ปล่อยให้เป็นธรรมชาติอยู่แบบนี้ค่ะ พอทำแบบนี้แล้วก็มีสภาวะที่เขา มีความโล่งสบาย โล่งสบายนั่งไม่ลำบากอย่างนี้ค่ะ และ อีกแป๊บหนึ่งค่ะก็ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมหลายบริบูรณ์ เกิดมารผู้มีบาปเข้ามาดลจิตค่ะแล้วก็มาทำให้เกิดอาการคันในหูค่ะแล้วก็เกิดอาการคัน ที่ ฝ่าเท้าเจ้าค่ะ ก็มาจี๊ดจี๊ดแทงแทง ข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมค่ะ ไม่สนใจกับอาการที่มีอยู่เจ้าค่ะ ก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่อง ณช่วงเวลานั้นค่ะองค์วิตกวิจารก็ยังทำงานอยู่เจ้าค่ะ ข้าพเจ้าก็ดับผัสสะ ชาร์จกำลัง สำรวมอินทรีย์แล้วก็ปล่อยให้เป็นธรรมชาติอยู่แบบนี้เจ้าค่ะแล้วก็ พอช่วง ท้ายๆก็จะมีองค์ตัณหาที่คอยกระซิบเนี่ยค่ะ ทำงานขึ้นมาค่ะ ข้าพเจ้าก็ไม่ไปตามกับองค์ตัณหาที่คอยกระซิบค่ะก็จะเลยมาวิธีสี่องค์ธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะแล้วทีนี้ก็ องค์ ของ ตัณหาที่คอยกระซิบก็ไม่มีกำลังค่ะ ก็สงบลงไปค่ะแล้ว ข้าพเจ้าก็เกิดองค์สุขเวทนาค่ะก็มีความโล่งโปร่งขึ้นมาในจิต มีความเบาสบายขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ แล้วหลังจากนั้นค่ะก็ธรรมทั้งหลายย่อมหลั่งไหลไปสู่ธรรมทั้งหลายธรรมทั้งหลายย่อมยังธรรมทั้งหลายบริบูรณ์ ข้าพเจ้าก็เกิดองค์ เวทนาปวดขานั่งก็ปวดเมื่อยแล้วก็มีอาการ เจ็บที่ขาเวลานั่งค่ะ ข้าพเจ้าก็ มีหน้าที่ดับผัสสะเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมก็กระทำมรรควิธี เจริญมรรควิธีของข้าพเจ้าอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูก อย่างต่อเนื่องค่ะ อาการปวดเขาก็ไม่มีผล ก็เจริญมรรควิธีอย่างต่อเนื่องอยู่แบบนี้ค่ะแล้วก็ ตั้งความเพียรให้ครบเวลาค่ะณขณะที่เจ็บอยู่ค่ะก็ ไม่ได้เอา จิตไปจดจ่อกับที่เจ็บค่ะก็ดับผัสสะเจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมอย่างเดียวค่ะ แล้วก็มีตัณหาที่คอยกระซิบค่ะเขาก็ทำงานของเขาค่ะข้าพเจ้าก็เจริญมรรควิธีสี่องค์ธรรมสำรวมอินทรีย์อยู่อย่างนี้ค่ะจนนาฬิกาดังก็กำหนดออกจากสมาธิค่ะแล้วก็เกิดอาการ ที่เขาโล่งโปร่งสบายขึ้นมาค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
จะถือ ต้องไป ปวดตรงไหนอีกหรือเปล่าที่คิ้วที่ใบหน้ามี
ก็
เพ่งปวดอีกไหมเปล่า
เหมือนจะแต่ยังไม่อย่างเงี้ยค่ะท่านอาจารย์คือข้าพเจ้าก็จะปล่อยโล่งๆค่ะพอเขาใกล้จะแบบเพ่งข้าพเจ้าก็ กำหนดให้ปล่อยค่ะก็เขาก็จะไม่ ยังไม่ทันได้ปวดเลยค่ะท่านอาจารย์
สาธุก็ทำถูกต้องแล้วก็ทำต่อไป เดี๋ยวก็จะเกิดความชำนาญในจิตเองพอถึงเวลาเขากำหนดปุ๊บเขาปล่อยเขาเลย ถึงเวลาพอดังกำหนดปุ๊บเขาก็ปล่อยเขาเลย พอเขาเริ่มจะไปเพ่งอีกท่านก็กำหนดอีก พอปล่อยแป๊บนึงสัมปชัญญะก็ถ้ามีสัมปชัญญะเยอะเขาก็จะควบคุมได้นาน แต่ถ้าสัมปชัญญะน้อยเนี่ยเขาก็จะเข้ามาอีกแล้ว ท่านก็กำหนดเขาก็จะเข้ามาแล้วท่านก็กำหนด พอเขาเริ่มจะเข้ามาท่านก็กำหนด เข้าใจยังนั่นคือการสำรวม นั่นหมายความว่าสัมปชัญญะยังไม่แข็งแรงเพราะนั้นเขาก็จะเกิดอาจจะ1 นาทีมาแล้ว2 นาทีมาแล้วแข็งแรงขึ้นไป5 นาทีแข็งแรงไป10 นาทีเข้าใจยังกว่าเขาจะมาอีก ทีนี้ถ้าท่านรู้อย่างนี้ท่านก็ทำบ่อยๆกำหนดสำรวมบ่อยๆกำหนดสำรวมบ่อยๆเพราะฉะนั้นการที่ท่องไปลอยหน้าลอยตามไม่ได้สำรวมหรอก ท่องไปเรื่อยเปื่อย เข้าใจไหมไม่ว่าท่านจะหลับตาลืมตาก็อยู่ด้วยกันนั่นแหละเพราะไม่ได้อยู่ที่ปลายจมูก พอท่านอยู่ที่ปลายจมูกแล้วท่านก็ปล่อยเขาพอปล่อยเขาเขาเริ่มกระจายท่านก็กลับมาสำรวมเขาเริ่มกระจายก็กลับมาสำรวมไม่ต้องให้เขาเริ่มก็ได้ครับสำรวมอยู่ตลอดสำรวมอยู่แต่ไม่เพ่ง เหมือนท่าน ร้องเพลงท่านต้องไปเพ่งเนื้อร้องไหม เนื้อร้องเพลงแต่ก่อนที่จะร้องเพลงได้ต้องไปท่องเนื้อร้องให้ได้ก่อนใช่ไหม
แล้วค่ะ
แต่ว่าท่องได้ไม่เห็นต้องไปเพ่งเนื้อร้องเลยดูคนนู้นเล่นหูเล่นตาชี้มือคนนู้น ทำรูปหัวใจกับคนนี้ก็ได้หมด ก็แบบเดียวกัน ถูกไหมล่ะเวลาท่านปรุงอาหารหรือจะทำอาหารนะทำไมสามารถพูดได้คุยได้แล้วก็กินน้ำก็ได้ดูทีวีก็ได้แต่ก็ปรุงอาหารไปด้วยผัดทอดเข้าไมโครเวฟไปพร้อมๆกันหรือกินกาแฟทำไมอ่านหนังสือพิมพ์ก็ได้คุยก็ได้ฟังเพลงด้วยก็ได้ พูดโต้ตอบกับคนน้องคนนี้ได้ตักกาแฟตักขนมเค้กมากินได้หมด ไม่เห็นต้องไปเพ่ง ถูกไหมนี่คือวิธีเดียวกัน ทีนี้พอเราไปเพ่งปุ๊บก็จะต้องปวดตรงที่เพ่งนะเพราะไปบังคับไง พอบังคับก็ปวดทันที ใช่ไหมที่ปวดไม่ใช่ว่า ท่านไปบังคับให้เขาปวดเขานะบังคับให้ท่านปวด เพราะเขาเป็นจิตบ้างมโนบ้างวิญญาณบ้าง ใช่ไหมเขาต้องบังคับท่านก็เลยเข้าจังหวะเลยโอ้แกเพ่งตรงนี้ฉันก็เล่นแกตรงนี้แหละให้แกปวดตรงนี้แหละ ใช่ไหมแกไม่ปวดใช่ไหมฉันก็เอาเรื่องของอดีตที่แกเคยทรมานฉันที่ขาที่หน้าอกที่หัวใจที่หัวเอามาแทงแกจี้จี้ที่แกเคยแทงฉันไว้ที่เคยทุบฉันไว้ตีฉันไว้ นี่เขาก็มาเพ่งท่านเหมือนกันไม่ใช่เขาไม่เพ่งท่านเพราะฉะนั้นถึงบอกไม่ต้องไปสนใจท่านสำรวมที่ปลายจมูกเขาปล่อยเขาเขาจะปวดก็ปล่อยเขาเขาปวดที่ขาท่านก็อยู่ที่ปลายจมูกสำรวมที่ปลายจมูกเขาปวดที่หัวท่านก็อยู่ที่ปลายจมูก ไม่ต้องไปยุ่งเขาก็ปล่อยเขาเดี๋ยวเขาก็หายเองจะค่อยๆจางคายจางคายจางคายวิเวกวิราธานิโรธาน้อมไปพระโวทะเขาจะจางคายแบบนี้ ด้วยอนุสาสนีปาฏิหาริย์ ไม่ใช่จางคายด้วยการไปเพ่งสู้เขา ใช่ไหมครับพอเข้าใจยังอย่างนี้
พอเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
แม้ของง่ายๆเราทำได้ปุ๊บก็สบายบือเลย ไม่ได้ยากหรอกทำได้ปุ๊บอ๋ออย่างนี้เองเหรอ ใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะชำนาญเนี่ยเองผู้เดินมรรคเนี่ยเขาพร้อมทำอยู่แล้วแต่ผู้มีความเพียรนะ ผู้มีความเพียรไม่เข้าใจ แต่พอไม่เข้าใจก็อยากช่วย เราก็ถึงบอกเสือกไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขา ใช่ไหมเพราะอยากช่วยไงพอรู้แล้วก็อยากช่วยอยากช่วยอยากทำให้ได้ตั้งใจว่าเทศอีก ทุกอย่างก็บอกแล้วนะสงบระงับปันนี่เป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นราคะโทสะโมหะก็ต้องสงบของเขา แล้วเขาต้องปันนี่ก็คือทำให้ถูกต้องทำให้ชำนาญแล้วก็เป็นธรรมชาติ ใช่ไหมท่านทำฝืนธรรมชาติในตัวเองไม่ได้ก็พอ สำรวมอินทรีย์เสร็จแล้วก็ปล่อยเขาอันนี้เป็นธรรมชาติแต่ตอนสำรวมก็คือรวบรวมก่อน ที่เขาก็จะกระจายทางตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์ ใช่ไหมทั้งเวทนาทั้งหลาย รวบรวมเข้ามา ใช่ไหมรวบรวมด้วยอะไรด้วยสภาวะที่เรากำหนดเข้ามา ไม่ได้ไปนึกถึงลูกตานึกถึงหูนึกถึงจมูกแล้วเอามาไว้ที่จมูกไม่ใช่ ก็คือการกำหนดธรรมดานั่นแหละไม่ต้องไปกำหนดชื่อไม่ต้องกำหนดเพียงแต่ว่ากำหนดทั้งหมดเนี่ยเข้ามาอยู่ที่ปลายจมูกแล้วก็หลับตาด้วยธรรมชาติ ที่ท่านกำลังทำอะไรอยู่เขาเข้ามาท่านก็ดับผัสสะเขาเข้ามากระดับผัสสะเขาพูดกระดับผัสสะเขาพูดกระดับผัสสะเขาระลึกอะไรกระดับผัสสะอยู่ที่ปลายจมูกอย่างเดียวเท่านั้น ไม่ต้องไปคิด ตาที่เคยเห็นนี่โน่นหูได้ยินนี่นี่ปากกินลิ้นกิน เอากลับเข้ามาไม่ใช่ ก็แค่หลับตาธรรมดาแล้วก็ปล่อยทุกสิ่งทุกอย่างก็มาไว้ที่ปลายจมูกอยู่กับปลายจมูกนี่แหละ แม้กำหนดสภาวะลมหายใจอะไรต่างๆเราจะไม่สนทั้งสิ้นเราอยู่ที่ปลายจมูกอย่างเดียว ใช่ไหม แบ่งขึ้นนั่นคือการสำรวมแบบธรรมชาติ ถ้าสำรวมแบบไม่ธรรมชาติเขาก็ต้องไปเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมอารมณ์เอาเข้ามาไว้ไปไอ้นั่นยังมีตัวตน เห็นไหม มีตัวตนทันทีเปรียบเสมือนกับท่าน อาบน้ำใช่ไหม กินข้าวล้างจานต่างๆท่านไม่เห็นต้องอะไรเลยท่านก็สามารถฟังเพลงร้องเพลงกินขนมกินกาแฟได้หมดล้างจานไปด้วยดูทีวีไปด้วยคุยกับคนนู้นคนนี้มือก็ยังล้างจานอยู่ ถูกไหมล่ะ ยังคุยเจ้าเจ้าเจ้าคนนู้นคนนี้มือก็ยังทำซักผ้าถูบ้านทำได้หมด นั่นคือการสำรวม แต่มันไม่ใช่การสำรวมแบบอนุสาสนีปัญหารเป็นการสำรวมโดยธรรมชาติของ การใช้ชีวิตประจำวัน นั่นคือความชำนาญ ใส่เสื้อผ้าไม่ต้องดูเลยทำไมใส่กระดุมได้อ่ะ ใช่ไหมใส่กางเกงก็ไม่ต้องดูเลยดูทีวีไปสวมใส่กางเกงได้เฉยเลย ถ้าเป็นใหม่ๆอ่ะนั่นเด็กๆอ่ะไม่ได้พ่อแม่ยังต้องเอามือจับใส่เข้าไปเลย อาจจะเอาแขนข้างซ้ายข้างขวาเข้าไป ใช่ไหม ขาซ้ายขาขวาเข้าไปใส่เสื้อใส่กางเกง เห็นไหมครับ อ้ามสอนกินข้าวอ้าวเขียนกอไก่กอไก่ยังต้องจับมือเขียนเพราะท่านชำนาญนะ ถ้าเขียนไม่ต้องดูยังได้เลยกดแป้มแป้มพิมพ์คอมก็ได้ไม่เห็นต้องดูเลยมันกดได้ไงอ่ะนิ้วไม่รู้กี่นิ้วน่ะนะ ปั๊บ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 ต้องดูไหมล่ะใหม่ๆก็ต้องไปจ้องดูจิ้มทีละนิ้วสองนิ้ว ใช่ไหมพอวางนิ้วได้อะไรได้ปุ๊บเขาทำไมไปได้ล่ะตัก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 เนี่ยคือการสำรวมแล้ว รู้ยัง
เจ้าค่ะท่านอาจารย์
ของ ทำกันยากหมด อ่ะมีคำถามไหม
ไม่มีคำถามเจ้าค่ะ
อ่ะไปทำให้ชำนาญ
เจ้าค่ะน้อมกราบท่านอาจารย์เจ้าค่ะ
อนุโมทนาสาธุครับท่านบุญญาศิริวคายผู้เดินมรรคในระดับพระอนาคามี ในส่วนของปฐมฌานสาธุครับสวัสดีครับสาธุ
น้อมกราบแทบเท้าท่านอาจารย์ที่เมตตาเจ้าค่ะน้อมกราบอนุโมทนาสาธุน้อมกราบสวัสดีเจ้าค่ะ
สาธุครับ